จ้าพี่น้องปอไปสุภูสุขมาพบมาพอกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บก็คือเก่าละจ้ะเพื่อนจ้าตำบักหุ่งกับขนมจีนเป็นอันหยังที่แบบเข้ากันเข้ากันแล้วก็มื้อนี้มีเม็ดสะตอได้เพื่อนเอ้ยมีต้นหอม มีมะเขือเปราะมีผักบุ้งแก้วคือเก่าเด้อมามามาบอกแล้วก็ไปสะก่อนจวดจ้าฟาดบึ้มแพ้เจ้เออเจ้ว่าซั่นเพื่อน <laughs> ผู้ใดล่ะเจ้ <laughs> ไปเพิ่นฟ้าวเด้สันเนาะ เผ็ดๆเพื่อนเผ็ดๆนัวๆแซ่บ เออ อืม อืม สตออืม กินมาแบบนี้แซ่บเลยเพื่อน ตำแบบ ลาวๆบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาของแท้ คำใหญ่ๆ กินเพื่อเพื่อนๆเด้อเด้อนี่เด้อคำใหญ่ๆ <laughs> อืม อืม คัก อืม อืม มะเขือเปราะพอดีคำเพื่อน ต้นหอม ลูกค้าเข้าหรือเปล่าจ๊ะ นั่งข้างหลังบ้านเพื่อน เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> อืม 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 โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อืมอืมอืม หมุนมุม <laughs> หมุนหามุม ขอประทานอภัย สำหรับผู้ใดเพิ่นบ่กินตอนปลาร้าเด้อจ้ะเด้อเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาพ่อแม่พามากินแต่เล็กแต่น้อยเนาะเพื่อนนะมันแซ่บได้กินกับตำบักหุ่งแบบนี้เพื่อน อืม อืม สองเม็ดเลย ใส่สองเม็ดโอ้โอ้ได้บ่บ่ได้ อืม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  อืม แซ่บ อืม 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 แม็ก ไปอยู่ที่ห่างกันมาบ้านเรา ผักบุ้งแก้วเพื่อน โอ้เงียบๆกันใบบักไงเพื่อน <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม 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 อย่าพึ่งนะจ้า อืม อืม ขอโทษนะเพื่อนมันรุด อืม บ่ว่ากัน <laughs> กินผู้เดียว อืม อือหือ อืม ต้นหอมเพื่อน อืม เห็นตอนปลาแดกแล้วคิดถึงสมัยตอนไปเรียนหนังสืออยู่ขอนแก่นนะเพื่อน มีลูกสสพ่อเพิ่นเป็นสสทุกมื้อนี่เพิ่นทำงานแบงก์เนาะ เด็กหอเนาะ เพิ่นก็คือสิอีตนหมู่บ่หรือจั่งใดก็บ่จักแล้วเพิ่นมื้อใดเพิ่นก็ปิ้งปลาร้าตอนนี่ล่ะมาให้หมู่กินทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้เพิ่นหอบติ๊บข้าวเนาะติ๊บส่ำนี้แหละอีหลีเพิ่นชื่อนุช คนไทยหนองคาย <laughs> แซ่บแล้วซุมเฮาก็ได้ มันเค็มๆนัวๆเนาะเพื่อนเนาะจ้ำกินกับข้าวเหนียวบัดนี้โอ้ยของแม่นล่ะจ้า ก็แซ่บคักแล้ว เพื่อนสมัยเรียนอยู่ขอนแก่นทุกมื้อเนี่ย ติดต่อหมู่ได้อยู่สองสามคน ก็พากันไปไสหมด
แท็กซี่
เว้าแล้วก็คิดฮอดเพิ่นเด้ คิดฮอดในความมีน้ำใจของเพื่อนหั้นนะ มีแต่เด็กต่างจังหวัดเด้เพื่อนเนี่ย ไปอยู่นำกัน ไปเรียนนำกัน ได้กินส่ำนั้นก็แซ่บแล้วเด้เพื่อนเด้ เป็นอิหยังที่แบบสมัยวัยรุ่นเนาะ กินตะกินได้ทุกมื้อตำบักหุ่ง อืม แซ่บแซ่บ เพื่อนเอ้ย มากินนำเด้อ มันคักนำปลาร้าพันนี้ นี่ละเพื่อนเอ้ย ปลาร้าตอนนี้นะนี่ดูนะใส่สะตอ อือหือ อืม อืม อืมเป็นเงาๆ คำใหญ่ๆ อืม <laughs> แซ่บคัก อืม อืม มีคนมาเว้าใส่ข่อยอยู่เด้ข่อยกินตอนปลาร้านี่ล่ะเพื่อนเอ้ยโอ้ย เป็นครีเอเตอร์คือกัน ยังมาว่าให้กันอยู่มักไผมักมันเนาะ แม่นบ่ แต่ว่าคือข่อยบ่ <laughs> ไผมักปานใดก็กินไปโลด มันคือความสุขเด้ออย่ามาเว้าใส่กัน เนาะ ว่าบ่ นี่ ก็มีแต่คนจะถามนั่นล่ะค่ะว่าได้อีหลีบ่ ก็ได้นั่นแหละเนาะ เงินกลางอากาศพู้น เนาะเพื่อนเนาะ น่ะ บ่ได้ไผสิมาทำเนาะก็อยากได้แล้วว่ะเนาะอืม อืม แซ่บของแท้ อืม แซ่บแซ่บเพื่อน แซ่บอีหลี อืม ตำบักหุ่งแซ่บบ่แซ่บนี่เด้อขึ้นอยู่กับปลาร้า ถ้าได้ปลาร้าแซ่บแล้วมันก็สิแซ่บเลยเด้อทุกคน อือหือ อืม ก็สิไปต่อหลังไมค์หน่อยหนึ่งเด้อเพื่อนเด้อ ก็สิไปแล้วก็ขออำลาลาจากในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ตุ๊กติ๊กกินแซ่บในเด้อขอให้เพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะทุกคนค่ะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะอายุมั่นขวัญยืนมันยืนมันยืนบ๊ายบายแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ